โรงเรียนอพป.คลองน้ำใส ปลูกจิตสำนึกด้านจิตสาธารณะให้แก่ลูกเสือเนตรนารีทุกคน คือการปลูกฝังจิตใจให้บุคคลมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม เป็นการสร้างคุณธรรมจริยธรรม ให้บุคคลรู้จักเสียสละ ร่วมแรงร่วมใจ และร่วมมือกันในการทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์เพื่อส่วนรวม หรือกิจกรรมที่ช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และสร้างสรรค์ประโยชน์สุขของคนในสังคมร่วมกัน ลักษณะสำคัญประการหนึ่งของกิจกรรมจิตสาธารณะก็คือ เป็นกิจกรรมตามความสมัครใจ ลูกเสือเนตรนารีจะต้องลงมือกระทำด้วยความรับผิดชอบของตนเอง โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ที่สังคมจะได้รับจากการกระทำนั้น จึงทำให้ลูกเสือเนตรนารีที่เข้าร่วมกิจกรรม สามารถพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้การเรียนการสอนมุ่งเน้นให้นักเรียนได้รับองค์ความรู้ด้านการศึกษา อาชีพส่วนตัว และสังคม โรงเรียนอพป.คลองน้ำใส ได้จัดกิจกรรมลูกเสือ จิตอาสาพระราชทาน จิตอาสาคือ จิตแห่งการให้ความดีงามทั้งปวงแก่ผู้อื่น และเพื่อนมนุษย์โดยเต็มใจ สมัครใจ ซาบซึ้งใจ และปิติสุข ที่ได้เสียสละ เวลา ร่างกาย แรงสติปัญญา ในการทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน และมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น อันสอดคล้องต้องกันกับหลักการของลูกเสือ ในการบำเพ็ญประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ โดยได้จัดรูปแบบกิจกรรมตามหลักสูตรสถานศึกษา มุ่งเน้นปลูกฝังให้เยาวชนมีจิตสาธารณะ พร้อมที่จะช่วยเหลือสังคม สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ในด้าน การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านจิตสาธารณะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญยิ่ง ที่จะต้องให้นักเรียนเริ่มมีสำนึกจิตอาสา เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้นำสังคมอย่างมีจิตสำนึก ดังคำขวัญลูกเสือจิตอาสาพระราชทานที่ว่า ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน มุ่งประสานทำความดีด้วยหัวใจ
อพปเขียวเหลืองเรืองรองอพป ใช่ โย